ต่อชิงช่อใหญ่ครับยี่ปีชา
อ่ะมาดูเรามาดูเรื่องนี้กัน คือเรารู้จักคำนามแล้วใช่ป่ะ
อือฮึ
เออ คนสัตว์สิ่งของสิ่งที่จับต้องได้เนาะ อ่ะ ทีเนี้ยโจทย์ชุดเนี้ยเขาบอกว่า read นะ direction เนี่ยแปลว่าคำสั่ง direction แปลว่าคำสั่ง คำสั่งเขียนถูกไหม คำว่าคำสั่งเขียนกันถูกไหมคะ
คำสั่ง
เออ คำสั่ง
คำสั่งภาษาไทย
อ่า คอ
คออำคำ
เออ คออำคำนะคะ
สออะมอ
สออะงอ
สั่ง เออสออะงอสั่ง
งอนะคะ งอ คำสั่ง อันนี้อ่าน
เน็ตต้มันตกใจ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคำนี้จะอ่านว่า direction
ได้เขากลับเข้า
อืม
direction แปลว่าคำสั่ง ก็คือโจทย์นั่นเอง เขาจะบอกเรามาว่าให้เราทำอะไรนะคะ ก็คือ read the nouns read the nouns ก็คืออ่านคำอะไร read แปลว่าอ่าน เอาอ่านภาษาไทยเขียนยังไงอ่าน
ออามออ่าน
อ เจแปนต้องจำนะลูก เพราะว่าเหมือนหนูว่าสะกดผิด นอ นอจะเป็นนานสระอาน ออานออาน ไม้เอกอ่าน นี่แบบนี้นะคะ อ่ะ เขียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จำได้
ต้องเขียนด้วยใช่ไหมคะ
ออานออาน ไม้เอกอ่าน อ่ะ อันดาว่าอะไรนะ
ต้องอ่านด้วยใช่ไหมคะไอ้ยต้องเขียนด้วยใช่ไหมคะ
เขียนค่ะ หนูรู้ไหมล่ะ read แปลว่าอะไร
อ่าน
หนูรู้อยู่แล้วปะ ถ้ารู้อยู่แล้วไม่ต้องเขียน แต่ถ้าไม่รู้หนูต้องเขียนนะคะ
อา เอบี
อ๋อค่ะ
เออ The noun the nouns ก็คือคำนาม อ้าว คำเขียนยังไงเจแปน
คออะมอคำ
เฮ้ย คออำคำ นามอ่ะ นอ อา มอ นาม
ครูเอ๋คะเดี๋ยวหนูมาแป๊บนึงนะ
จ้ะ คำนาม เจแปนเขียนแบบนี้นะ
ผมเขียนไปเลยครับ
อ่า นามจะสะกดแบบนี้นะคะ สะกดด้วยมอม้า เขียนถูกเปล่า
ใช่ครับ
โอเค
ได้แล้วค่ะ
จ้ะ
ครับผมสอง
Read the nouns in the box in the box ในกล่อง คำว่าในเขียนยังไง
นอไอใน
นอ ไอ ใน
ของแปนแบบของแปนไม่มีที่พอขอไปต่อตรงตัวทีนะ
Box จ้ะ จ้ะ Box แปลว่าอะไรนะ
กล่อง
กล่อง
กล่องเขียนยังไง เขียนแบบ
กอ
ก
นี้
อ
อ
นอกล่อง
จะมีลอลิงด้วย
กอ อกอรอ
จะมีลอลิงด้วยเออ
อ อ
กลอองอกลอง ไอ้กลองตุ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 งอ่ะ
ไม้เอกกล่อง
กลองที่เราตีจะเขียนแบบนี้นะคะ ตุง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  แต่พอเติมไม้เอกจะเป็นกล่อง ต่อ Read the noun in the box. Read the noun in the box. Write Write แปลว่าอะไร Read
เลยแปลว่า
Read แปลว่าอ่าน Write แปลว่า
เขียน
เขียน
ขอ
หอเอีย
เอีย
ขอ
นอเขียน
ขอเอีย ขอเอีย
นอเขียน
แล้วก็นอหนูนะ เขียน
มันคำว่าโรงเรียนเลยอ่ะเพราะมันหนอนหนูเหมือนกัน
อ่ะ The noun ก็คือคำอะไรเมื่อกี้แปลไปรอบหนึ่งแล้ว เมื่อกี้แปลไปรอบหนึ่งแล้วนี่อยู่นี่ นี่เหมือนกันเลยเห็นไหม
คำนาม
เออ เขียนคำนามนั่นเอง Into the correct
เขียนแล้วครับ
ในอะไรถูกต้อง category นะคะ คำนี้ยากนะ อ่ะ น้าเอ๋บอกให้ correct แปลว่าถูกต้อง correct แปลว่าถูกต้อง เขียนอย่างนี้ค่ะ เขียนยังไงถูกต้อง
ถอ
ขอ อู
ก
กอ ถูก
อู้
พอองอกอไม้โทจ้อง
ตอองอตองไม้โทต้อง
ต้องทำอะไรเก็บเลย เก็บ
Category category อ่ะ ศัพท์ยากนะคะ แต่แปลง่ายๆว่า กลุ่ม แปลเป็นไทยง่ายๆว่ากลุ่ม กลุ่มเขียนยังไง ก
อ๋อ
ลอ อุ ม กลุ่ม ไม้เอกกลุ่ม กลออุ
คุณครู
ม กลุ่ม ไม้เอก กลุ่ม ทีเนี้ยในเนี้ยมันจะมีสามกลุ่มแบบนี้ ถ้าเราดูตารางด้านล่างของเรา มันจะมีสามกลุ่มแบบนี้ กลุ่มแรกนะคะ เขาเรียกว่า people People อ่านพร้อมกัน people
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 อ้าว เจแปนสะกดเร็ว people มีตัวอะไรมั่ง
P E O P T
เอ้ย L
L E
เออ <laughs> P E O P L E
ช่วงนี้มันเริ่มรู้แล้วเพราะมันไม่
แปลว่าอะไร แปลว่าคน people แปลว่าคน
คนหรือคน
คอ โอนอคนเนี่ยแหละ
คอนอคน
คอนอคน เราให้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง
วันหนึ่ง
เราให้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง
กอ
place เขียนด้วยนะ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปส่งนะ
เอส
place แปลว่าอะไร
เอส
อ่ะ อันดาสะกด
P L A C E S
อ่ะ place แปลว่า สถานที่ คำว่าสถานที่เขียนแบบนี้นะคะ
สอง
ดูให้ชินตาไว้ ดูให้ชินตาไว้นะคะ เดี๋ยวจะเจอบ่อยๆ จะจำได้เอง สถานที่ สถานที่
หารที่
อ่า กินน่าอร่อยจริงๆเลย กินเหมือนหิวมาจากไหน
มันกินองุ่น
<laughs> กินซะจนอยากกินด้วยเลย <laughs> อ่ะ คำสุดท้าย คำนี้อ่านว่า things อ่านพร้อมกัน things
เต็ง
อ่ะ สะกดค่ะ สะกด T
T
อ่ะ
H I N G S
แปลว่า อ่ะ เจแปนทำไร
เมื่อกี้ไปดูว่าใครมา
เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่มีใครมาหรอก แม่ล็อกบ้านแล้ว อ่ะ ลืมบอกไปอันนี้เป็นกลุ่มสองนะคะ
ค่ะ
things คือสิ่งอะไร
คุณครูครับช่วยย้อนไปที่ C O R R E C T ให้หน่อยครับ
ไหน
ผมไม่ทัน
ไหน อ่า ถูกต้องค่ะ C O R R E C T แปลว่าถูกต้องนะคะ
ว่าถูกต้อง กินมะม่วงต่อ
คิดแหละ
<laughs> เสร็จแล้ว
เออ เมื่อกี้มันเผลอพูดว่าขิดแล้วมันเสร็จแล้ว
อ่ะ things แปลว่าสิ่งของ อ่ะลองเขียนสิ่งของกันเองดิ
สอ เหลือ
อ่ะ ลองดูดิ จะเขียนถูกไหม เดี๋ยวเฉลยให้ เอาดินสอเขียนซิ
ม
เสร็จแล้วบอกนะคะ
อ
จิ
มเสร็จแล้วครับ
ขอ
อ่ะ รออันดาแป๊บหนึ่ง สิ่งของเขียนยังไงอันดา
สอ
สอ
อี
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มอสิ หอมหอง
อ่ะ ตัวเองต้องระวังนะ เจแปนสะกดยังไงสิ่งอ่ะ ต้องใช้ตัวอะไรสะกด
สอเสือ
สอเสือเป็นตัวนำ ตัวสะกดคือตัวท้าย เดี๋ยวเฉลยให้ดูนะคะ ถ้าออกเสียงแบบนี้มันจะเป็นตัวไหน
ยังงบยังไม่มี
อันดาเขียนเสร็จยัง
สอ
ยังค่ะ
สอเสือกับซอโซ่
สอ
อ่ะ เดี๋ยวรอดู
อี
เดี๋ยวรอดู
งอสิง สิง สิงค่ะ
เสือ
ดูนะคะ ใจเย็นๆ ถ้าออกเสียงอิง ยิง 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 ที่มันเป็นแบบ อิง กิ่ง กิ้ง ขิง อะไรแบบนี้ มันจะใช้งองูนะคะ นี่ มันจะเป็นสิ่ง สอ อิ งอ สิง
โอ้ยถูก
ไม้เอกสิ่ง
ถูก
ของก็คือเสียงมันเป็นงองูเหมือนกันเขาเรียกแม่กงนะคะ ขอ องอของสิ่งของ ถ้าใครจำไม่ได้
หนูเรียนแม่กลมอยู่
ถ้าใครจำไม่ได้
หนูเรียนแม่กลมอยู่
ต้องจำเป็นคำ ถูกไหม
หนูเรียนแม่กลมอยู่
อ่าถูกไหมคะเนี่ย
มันจับ
อันเนี้ย
ถูกค่ะ
เย้ อันดา ไออันดาเขียนถูก เจแปนเขียนถูกเปล่า
ไหนเขียนอะไร
เขียนถูกเปล่า
อ๋อ ไม้เอกหายไปไหนล่ะ
อ่าแต่สะกดถูกใช่ป่ะ เขียนให้ครบนะ เขียนให้ครบนะ
แม่พี่ก็บอกว่าอาทิตย์หน้าพี่ก็จะเรียนพละน้ำ
อ่า โอเคนะ
เย้ หนูจะได้เรียนด้วย
เป็นกลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มที่สาม อ่า ทีนี้เรามาดูด้านล่างกัน
ค่ะ
ตรงนี้มันจะมีคำที่เราจะต้องเอาไปใช้เติมในนี้ ในนี้เราจะมาดูกันว่าแต่ละคำอ่ะ คืออะไร คำแรก แกลนมา อ้าว แกลนมาก็มาจำได้ไหม แกลนมา
เก็บมาแปลว่ายาย
ยาย ถูกต้องค่ะ แกลนมาแปลว่ายาย อ้าว สะกดยายข้างๆ
ยออางอ <laughs> ยอ อา
ยอ
ยอ
อา
ยาย
ยอยออายอยาย
เออ ยายเป็นกลุ่มไหนลูก
กลมหนึ่ง
กู
คนชรา
กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง อ่ะ เขียนเลขหนึ่งไว้ข้างหน้า ต่อมาคำที่สอง pencil
ฮะ
pencil
ดินสอ
เออ ดินสอเขียนยังไงคะ
ดอดอ
ดอ
อี
อีงอดิน
ดอ
สออสอ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่อยๆเขียนนะคะ เจแปน ดออี นอดิน สออสอ
ดออีนอ
นอนะคะ นอหนูนะ
อย่า
เดมเดมข้างๆมันตัดผมอะ
ดินสอเป็นกลุ่มที่สามค่ะ
เป็นสิ่งของเนาะ กลุ่มที่สาม
แม่อย่าเพิ่งบนกับหนู
เลขสาม ยออายอยายดิไม่ใช่ยออายาสะกดถูกแต่เขียนไม่ครบ
อ่ะ ต้องให้แม่คอยดูเหรอ
เปล่า
เดินมาเห็นพอดี
มันเป็นมันกลัวผี กระเป๋าฉันช่วยแล้วค่ะว่ามีสายช่วยด้วยด้วย
ต่อมาข้อสามค่ะ คำที่สาม water
Water น้ำ
เออ น้ำอยู่กลุ่มไหน
กลุ่มสอง
ของ
น้ำเป็นสถานที่เหรอ
ฮะ
สาม
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งในสาม
แต่ละคน
หนึ่งมันคือคนไม่ใช่เหรอก็ตัวเองก็เขียนว่าคนอยู่พับลิก
น้ำ อ่ะ เขียนกลุ่มแบบนี้ไปนะ เขียนให้เหมือนพี่เอ๋นะ นออำนำไม่โทน้ำนะ
น้ำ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 
ต่อมาคำที่สี่
น้ำน้ำน้ำ
country country แปลว่า country แปลว่า
โกรธ ปีเอาหิวข้าว
มีใครเคยได้ยินบ้าง country
มันกิน
แปลว่าอะไร
หิวข้าว
country แปลว่า ประเทศ ประเทศ เขียนแบบนี้นะคะ ปรออะปะ คำว่าเทศเขียนแบบนี้ค่ะ
โคนเป็น
คำว่าเทศเขียนแบบนี้ค่ะ เขียนไปนะคะ เดี๋ยวก็จำได้ เดี๋ยวเจอบ่อยๆก็จำได้ ประเทศอยู่ในกลุ่มไหนคะ
สอง
กลุ่มสอง
ตะกี้เน็ตหลุด ในกี้ตะกี้เสียงขาด
อ่ะแต่เขียนให้ครบนะ
ยอกกูดี
เขียนนะ ต่อมาค่ะ อุ้ย คำนี้ต้องรู้อยู่แล้ว woman
ฮะ
วูแมนผู้หญิง
woman ฮะ
ผู้ใหญ่
เฮ้ย ไม่ใช่
เอาผู้หญิง
เออ ผู้หญิง
ผู้หญิงอยู่อันหนึ่ง
ผู้หญิงคือคนอยู่อันหนึ่งนะคะ ผู้หญิงเขียนยังไง ผออูผู
พอ
ขอ
อูภูไม้โพผู้
ผออูผู
ยอ
ผออูผู
อี
เขาอ่านว่า
งอ หญิง
เขาอ่านผออูผูนะ
หอเอ้ยหอ ยออีงอหญิง
หญิงเขียนแบบนี้ หอ ยออี งอหญิง ผออูผูไม่โทผู้นะ เออ อ่านว่าผู ไม้โท
ว่าผู
ผู้
ยองอหญิง
ต่อมา
ผู้หญิง
city อ่า คุ้นไหม
ฮะ
city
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 อ่า
เป็น
เมือง
city เมือง
เมืองสอง
สอง
อย่าไปพูดเมืองสองทั้งนั้น
มอ เมืองเขียนยังไง เมือง
มอ
เมือง
มอ
อือ
เอื้อ
เอือ
เอื้อ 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 เอื้อ
แล้วก็ออ่างสะแล้วก็อแล้วก็งอง
มอ
งอูงูนะคะ เมืองก็คืององูนะคะ
แช่ตู้เย็นแช่ตู้เย็น
อันนี้หนูอ่านหนูรู้ City แปลว่าเมือง
อ่า
ของประเทศอังกฤษ
อ่า เจแปนเขียนเสร็จยัง
Yes.
เวลาเข้าไปอังกฤษกันอะ
ดูดีๆนะ เขียนให้ถูกนะ ตอนถ่ายรูปส่งมาอย่าผิดนะ
เวลาเวลา
อ่ะ คำนี้
มีแค่นี้เนี่ย
tree
แค่นั้นยี่สิบห้าบาทเหรอ
tree T R W E tree
มือ
สาม
อ่า ถ้าสามมันจะเขียนอย่างนี้ลูก
เอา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 
ถ้าสามมันจะมี h เพิ่มมา อันนี้คือสาม
เอา
ถ้าสามมันจะมีอย่างนี้แต่อันนี้ไม่มี
เอาเอา T R E E
T R W E
T เออ R W T T แปลว่าต้นไม้
หน้าบ้านอันดามี มองออกไปเจอเลย อยู่ตรงกำแพง
ข้าวโพดต้มเอามาเข้าพูด This is a ต้ม
ประตู
ดอดอดอ
พี่เอ๋นะเอ๋ผิดเอง ต้นไม้ค่ะ
เอาเอามันตอบถูก
อ๋อถูกด้วยเหรอ อ่ะ ต้นไม้คือสิ่งของเนอะ อันที่สามนะคะ
ออกไปหนูมองเห็นราวเสื้อผ้าแล้วก็รถ
ไหนลองเขียนคำว่าต้นไม้ดิ มองไปเห็นราวเสื้อผ้า
ต้นไม้เขียนคำว่าต้นไม้
ไหนลองเขียนคำว่าต้นไม้สิ
ต่อต่อ
ตอโอนอตนไม่โทต้น หรือเราอ่านตอนอต้นนะ ตอนอไม่โทต้นเนอะ ไม้เขียนยังไงอะเขียนเสร็จแล้วบอกนะคะ จะได้เฉลย
เขียนใส่ละครับ
อันดาเสร็จยัง
เพราะเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วไม้ไหนอ่ะ
อ่ะเขียนอย่างนี้ถูกไหม ตอโอนอตน ไม้โทต้น มอ
ถูก
ไอไม้ไม้โทไม้ ต้น ไม้
ต้ม
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ต่อมา cloud C L O U D cloud แปลว่า
วัว
อ้อ ถ้าวัวมันจะเป็นแบบนี้ลูก C O W cow วัว ถ้า cloud คำนี้แปลว่า
ครูเอคะหนูเอ่มไม่ทันคอบีเกียค่ะ
อ่า อันนี้ให้เขียนเองตอนแรกแล้วเฉลยให้ดูเขียนถูกไหม อ่ะ
Yes.
เอาให้เสร็จ อ่ะ
แล้วค่ะ
อ่ะ cloud แปลว่าท้องฟ้า ไหนเขียนคำว่าท้องฟ้าเองสิ
พอ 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 ทอ ไม้ ทอ
ท้อง
พอ
ฟ้า
องอทอไม้เอกท้อง พอองอทอง ไม้โท พออา พอ
อ่ะ ลองเขียนนะคะ ถูกคือถูกผิดคือผิดนะคะ
ผมถูก
ยังไม่ได้เฉลยเลย
แน่ใจ
โอ
ใจผมแน่
<laughs> ยั
้
ใจ
งไม่ได้เฉลยเลยผมถูก
แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> นอ เดี๋ยวจะดูความมั่นใจ
ว่าทอทหารจะถูกหรือเปล่า
<laughs> ถูกตัวเดียวทอทหาร
เออ
ทอทหารนะถูกแต่แค่
อ้าวอันดาเสร็จยัง
คนลากเส้น
อย่าเพิ่งเขียนไปก่อนแล้วก็รอดูเฉลย
เออ เอาเร็วๆ
ลบ
ปากทอทหาร
ต้องเขียนให้เสร็จถึงจะเฉลย
ผ่าน
เร็ว
นี่ นี่
อ่านว่าอะไรอ่ะแปลอ่านว่าอะไรอ่ะ
ข้าวโพด ทอ
อันดาเขียนเสร็จยัง
อ ท้อง
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
ทออมอทองทองเอ้ยทองทองท้อง ปออาฟาฟาไม่เอกฝาฟ้าไม่ถูกฟ้า ท้องฟ้า
เสร็จแล้วใช่ไหมเจแปน
เย้
ท้องฟ้าเขียนแบบนี้นะคะ ทอ อ งอทอง ไม้โทท้อง ฟอ อา ฟ้า ไม้โทฟ้า
มัน
ท้อง
ลบเขียนใหม่
ฟ้า อ้าว เขียนผิดเหรอ
ดาวมันเป็นเขียนเป็นเป็นเป็นฟอฟันเอ้ยฟอฝา
เขาเรียกว่าเขียนผิด <laughs> ไม่ใช่เปล่า
เถอะเป็นฟุก
มีแม่ส่งรูปมาให้ดูด้วยนะ ไหนดูดิ
ท้องฟ้า
<laughs> ท้องไม่ใช่ท้อม ท้อง
ของว่า
ท้อง
ท้อง งองู ไม่ใช่มอม้า
ของ
เขียนถูกไหมอันดา
โอ้ยเห็น
เขียนถูกค่ะ
เจแปนดูนะ คาวท้องฟ้าอยู่กลุ่มไหน
ครูเอ๋ขอกินขนมแป๊บนึงได้ไหมหิว
คาวท้องฟ้าอยู่กลุ่มไหน
กลุ่มสอง
ท้องฟ้า
ท้องฟ้าเป็นกลุ่มสามนะคะ
อ้าวสิ่งของ
ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรไง คือมันเป็นสิ่งที่เห็นละกัน มันก็ถือว่าเป็นสิ่งต่างๆ สิ่งของสิ่งต่างๆ นะคะ อ่ะ คำนี้ใครไม่รู้ตีมือหักเลย book
หนังสือ
เออ หนังสือ หนังสือเป็นสิ่งของนะคะ
สอ
อ่ะ เขียนเองหนังสือ เขียนให้ถูกนะ
งองู
หนัง ตัวสุดท้ายคืององูนะคะ หนังเนี่ย ตัวสุดท้ายคืององูนะ
หนัง
อย่ามาหนำ
ห้า
อื
มอม้านะ
อสือ
เร็วๆ
อ๋อ
สออืออสือ
รู้ว่าหยิบไม่รู้ ขนมมานะ
ดูก็ไม่น่าอร่อย
หนัง
อือ
รู้ว่ามาผ่านซอยยี่ห้าซื้อซอยยี่ห้าก็ได้
สระอือ
มีหันไปถามด้วย
นี่เราดูข้างบนดิเนี่ยห้องนี่สระอือเห็นไง
อ่ะอ่าอีอีอืออือ เอา
หิว
เสร็จยัง
หิวครับ
หนูเห็นแล้ว
หนังสือเฉลย หอ
ถ้าบอก
นอ
เขียนดูป่ะ
อะ งอหนัง สอ อือ
จะเป็นเกือบเขียนถูกนะ
สือ
เพราะอะไรไหมเป็นเขียนนอนหนูไม่หันอากาศมอมา
เอ้า
มอม้าอีกแล้ว เมื่อกี้ท้องฟ้าก็มอม้า ที่หลังถ้าคิดจะเขียนมอม้านะ เขียนงองูลงไปเลย
เออ
ถ้าหลังที่หลังถ้าคิดจะเขียนมอม้า เขียนงองูลงไปเลย เออ โอเค อ่ะ ก็ได้หลายคำเยอะอยู่เกือบเป็นสิบสิบคำเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาต่อเนอะ
เนี่ย